เอ้า ดูทำท่าเขา
อื้อหือ
โอ้ โอ้ย อื้อหือ พนักงานเคอรี่เหรอ วันนี้เป็นพนักงานเคอรี่เหรอ อือหือ โอ้โห อะเอ๊ะ อื้อหือ
รถจอดแล้วต้องลงใช่เลย
ต้องลอง ว้าว
แล้วก็ยื่น อ่า
อื้อหือ ยืนเลย เอ้า ดูทำท่าเขา
อื้อหือ
โอ้ โอ้
มีท่าใหม่ๆมาทุกวันด้วย
เออ ท่าเยอะจังอะเราอะฮะ บิดขี้เกียจเหรอ บิดขี้เกียจเหรอ โอ้ หูผึ่งเลย ได้ยินเสียงนก
ท่าใหม่ท่า ท่ายืดตัว ใส่เสื้อเคอรี่แล้วทรงพลังเลย
เออ ไม่ทันเลย ไม่ทันเลย อุตส่าห์เตรียมกล้องไม่ทันอ้วนเลย
อืม เสียงนกมันเฟี้ยวใช่ไหมลูก
อืม
ป้าฟังมันรู้เรื่องเหรอลูก นะ
อีกห่างด้วย
ป้าฟังนกรู้เรื่องเหรอลูก
ยังหูฟัง ยังหูฟัง
อุ้ย
ทำไมวันนี้นกมันเยอะกว่าทุกทีเลยเนาะ
หนูว่าฝนมันตกทุกวันเว้ยวันนี้มันไม่ตกมันก็เลยเหมือนแบบ เล่นกันเยอะอะ
เออมันเขาออกมาเล่นกันเยอะมาก ชอบเลยหูผึ่งเลยเราอะ เราปิดกระจกก่อนรถผ่านเนาะ
เขาปั่นจักรยานมาไม่ได้ใส่แมสด้วย
เออเราปิดกระจกก่อน
โอ้มันน่ารักว่ะมีต้นมะพร้าวด้วย
อืม โอ้นกเต็มเลยอะดูสิ
โคตรเท่เลยยืนเชิดหน้า
นกมันชัดมากเลยอะ
ไม่ใช่ชัดมากครับนกเยอะมาก เนี่ยบนต้นไม้เนี่ยโคตรเยอะ ชอบการยืนเอียงมากเลย
วันนี้เขาใส่เสื้อคอตั้งแล้วดูตรงคอเขาดิ <laughs> ฟูขึ้นมาเลย ค่อยๆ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 เออ อีอิวด้วยอืม
อืม ใช่ป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ชอบ โอ้โห กระโดดตูดด้วยนะ
อ้าวเดี๋ยวอีกสิบกว่านาทีพ่อจะต้องไปแล้วนะ
อั่งเปา
ระวังหัวขยันนะ
อั่งเปาไม่ได้หันหน้ามามองกล้องหน่อยค่ะ หันหน้ามายืนแบบมองกล้องหน่อยค่ะ หันหน้ามาแล้วแบบ
อย่าง
ไม่อะ
นี่ฉันทำไม
เออ
อ้าว
เป้าหันหน้ามามองเออหันหน้ามาโชว์เสื้อหน่อย
เออ
หันหน้ามาโชว์เสื้อหน่อย
ยืนโชว์เสื้อหน่อยดิ
ยืนโชว์เสื้อหน่อยเออยืน
เสื้อสวยนะ ยื่น
ยืน
ยื่นให้พ่อหน่อย
ยืนเอ
เออ
อโถแล้วทำไมมันเอียงเงี้ย อ๋อนางแบบเขาพอยท่าโอเคโอเคโอเค
แอคแอคเท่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 พอ
เห็นเนี่ยเห็นเสื้อเห็นแล้วเห็นโลโก้แล้วโชว์
อ๋อโชว์
โชว์โชว์โชว์
ดึงโชว์ด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
โถ อุ้ย โอ้โหนึกจะดีดตัวก็ดีดขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ แม่รู้แล้วทำไมคนคิดว่าหนูเป็นผู้ชาย หน้าหนูเหมือนผู้ชายมากเลยลูก
แม่แต่งตัวดูสิ
โอ้
เหมือนผู้ชาย
เหมือนผู้ชายเลยค่ะ จับสองมือเลยเหรอ
สบายใจแล้วก็
สบายใจแล้ว อืมพอรู้ว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะก็เลยเข้าไปนอนเลย โอ้โห สบายใจแล้วเหรอ <laughs> สบายใจแล้วกลับแล้ว ใคร อะโอ้โอ้ระวังระวังระวังเออ ไปไหนมานะ ไปไหนมานะ โอ้ย โอ้โหขี้เกียจจังเลย ชอบปะเนี่ย ถ้าชอบให้อี อีอิวเอออีอิวอีอิวเบาๆไม่กระโดดลูก หนูกระโดดแล้วมันหงายนะ ใครชอบเที่ยวให้ อี อีอิวเอออีอิว อั่งเปา กินน้ำเรา ทำไม อือหือ อืม กินเลยกินแล้วแม่อีอิวแล้วนะ เออแม่หยิบให้ เดี๋ยวมันต้องแบ่งครึ่ง โอ้โห